ทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ระบบเสียงเนกลาภและแอนซาวมุรักการไฟฟ้าประจำปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง
ซุปเปอร์สตาร์ลิเกไทยไอ้หนูยอดอัจฉริยะแห่งเมืองสยามพระเอกมาตรพันธ์สอนรามน้ำเพชรขอจูงมือสูงเกียรติครับศิลปินมิติความสวยงามด้านหน้าเวทีเข้าสู่มิติการรำการร้องพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกับการแสดงให้ท่านได้รับชม ในท้องเรื่อง
สุดท้ายที่กรุงเทพ
สุดท้ายที่กรุงเทพ ในท้องเรื่องจะเป็นไปเช่นไรครับติดตามชมผลงานการแสดงของทีมงานพระเอกมาทองคำในหน้าเวทีเข้าสู่มิติความตามเพื่อความร้อง ความสวยงามในหน้าเวที กับทีมงานไอ้หนูยอดอัจฉริยะสอนรามน้ำเพชร
และสำหรับฉากแรกครับก็จะพาพี่น้อง เนี่ยครับ ดอกดินลุกท่าเรือครับบินตรงมาจากโตเกียวนะครับประเทศญี่ปุ่นครับพี่น้องเนี่ย
พบกับศิลปินคุณภาพในหน้าเวทีพระเอกดอกดินรับบทเป็นเจ้าเข้ม ในท้องเรื่องจะเป็นไปเช่นไรครับ ติดตามชมการแสดงในหน้าเวที
นี่ครับฉายาของเขาไอ้ดาวร้ายวาซาบิ
จะเผ็ดซ่าขนาดไหนรับชมรับฟังครับ
จากท้องเรื่องสุดท้ายที่กรุงเทพหรือสุดท้ายที่ประทุม
หาเงินคล่อง สมองยังเข้มก็คือไอ้เข้มตัวข้า รับบทแสดงเป็นแมงดา มีแต่ความสาไม่เสื่อง เมียเก่าเพ่งแท้ รวยแน่ มันคงรักเรารุ่มหลงลึกรำจะไปขอเงินใช้ มันคงไม่ชอบทำจึงมาร้องมารำต่อเนื่อง ร้องเสร็จรีบไป เล่นไวรู้ป่า จะไม่ปล่อย เวลา สิ้นเปลือง
นี่ครับเพื่อความรวดเร็วของท้องเรื่องนะครับ คืนนี้ดอกดินรับบทเป็นแมงดาครับพี่น้อง และสำหรับ ฉากต่อไปก็จะพาพี่น้อง พบกับศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน พบกับพระเอกน้องตัวหรือว่าน้องรุ่งอรุโณทัย ศิลปินฝ่ายชายในทีมงานครับพี่น้อง กราบพร้อมรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที
ผมชื่อ คงคา ที่ข้า อาคม ชีวิตไม่ คือคม สุขี มีพี่ รักใคร ใจสามัคคี ไม่มีใคร คมขี ก้าวใคร พี่สะใภ้ หนึ่งคน หน้ามนเพ็ญแค่ ผมไม่ อยากแพ้ ทุกครั้ง ไม่อยากให้เป็นคู่ อยู่กับพี่ข้า ไม่อยากให้รวมชายคา รักใคร ห่วงพี่อาคม ตัวผมต้องแคร์เพราะกลัวพี่เพียงแค่ มีใคร ตัวผมเอง นั่นชื่อว่าคงคา ทุกวันนี้คงคาเอง นั้นได้มาอยู่กับพี่อาคมพี่อาคมเนี่ยโชคดีที่ได้เมียรวยอย่างพี่เพนแขก็เลยรับผมคงคานั้นมาอยู่ด้วยแต่ผมคงคาเอง
อีกท่านหนึ่งที่
ทุกวันนี้กังวลใจนักหนา
เป็น
ก็คือ
ที่ ด้านหน้าอุโบสถ
เวลาที่พี่เสียอาคมนั้นไม่อยู่บ้าน
เรียบร้อย
ที่เพนแขเนี่ยจะให้ผู้ชายนั้นมาหาตลอด
ช่วยทางวัดนะทุกปี เราก็จะมีงานประจำ
ไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดี
นะ
ใจเองผมก็กลัวนะ
ญาติโยมที่มาชมลิเกก็
กลัวพี่เป็นแขเนี่ย
อยากจะร่วมทำบุญกับทางวัด
จะสวมเขาให้พี่อาคม วันนี้ ก่อนที่จะไปเก็บดอกเงินกู้
เรามีจำหน่ายอยู่ที่หน้าอุโบสถหลวงพ่อเจครับโยมนะ
จะไปหาพี่อาคมซะก่อนเพราะวันนี้พี่อาคมจะให้ผมคงคานไปเก็บดอกบ้านใคร
3 กระปุก 100
ตัวเราตั้งใจ ไม่อยู่ช้า เป็นห่วงนะหนักหนา
ขออนุโมทนา
พี
บุญกับญาติโยมที่มาช่วยกันในทางวัดของเรา
่อาคม ไปหาพี่อาคมก่อนดีกว่า
เพื่อเป็น
ด้วยคว เป็นห่วงพี่ชายอาคมครับ กลัวว่าพี่สะใภ้จะไม่มี